วันนี้ดิฉันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ แล้วก็ศาสนาพุทธ มีพี่น้องมุสลิมบางท่านบอกว่าประเทศไทย ไม่ใช่เมืองของศาสนาพุทธ ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็คงจะไม่ได้ เนื่องจากว่าไม่มีประเทศไหนที่มีศาสนา เป็นของตัวเองหรือมีศาสดาเป็นของตัวเอง นะคะ มันอยู่ที่ผู้นำในยุคนั้นๆตัดสินใจจะเลือกรับความเชื่อแบบไหนเข้ามาในอาณาจักรของตนแล้วก็เผยแพร่ต่อไป แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยที่แตกต่างกันกับประเทศอื่นๆก็คือว่า ไม่มีการบังคับ นะคะ ถ้าเป็นประเทศอื่นๆเนี่ยถ้าผู้นำรับ ก็ต้องบังคับให้ราษฎรหรือประชาชนรับด้วย แต่ของประเทศไทยนั้น ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะ แทบทุกประเทศนั้นก็จะมีการ นับถือศาสนาสองศาสนาอย่างน้อยเคียงคู่กันไปเป็นคู่ขนาน มันเป็นวิถีชีวิตอยู่แล้วนะคะ อย่างประเทศไทยเนี่ย ถ้าจะบอกว่าเป็นพุทธ แต่ว่าเป็นพุทธผสมพราหมณ์ ถ้าจะบอกว่าเป็นพราหมณ์แบบอินเดียก็ไม่ใช่ค่ะ เป็นพราหมณ์ผสมพุทธ ศาสนาพราหมณ์เข้ามาในประเทศไทยผ่านเข้ามาทาง พิธีกรรมทางราชสำนัก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การแช่งน้ำหรือ วิธีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจหรือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่นำมาใช้เนี่ย ล้วนมาจาก ศาสนาพราหมณ์ ก็คือในราชสำนักเนี่ยในพิธีกรรม คือศาสนาพราหมณ์จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างเทพเจ้ากับพระมหากษัตริย์ ก็คือสมมุติเทพเนี่ยค่ะ เวลาจะสถาปนาพระมหากษัตริย์ คือสถาปนาจากบุคคลธรรมดาขึ้นไปเป็นสมมุติเทพเนี่ยก็ใช้พราหมณ์เป็นพิธีกรรมทางพราหมณ์ แต่ของประเทศไทยมันแตกต่างจากอินเดียตรงที่ว่า เราเป็นพราหมณ์ที่มีวิถีชีวิตแบบพุทธ ก็คือพราหมณ์นั้นน่ะจะมีเฉพาะพิธีกรรม ในราชสำนักเท่านั้น เพียงแต่ว่าต่อมานั้นน่ะมันมีการผสมผสานกับชาวบ้าน พลเมืองประชากร เสรีภาพไงคะ โดยเฉพาะปัจจุบันนั้นที่เห็นพิธีบวงสรวง ก็พิธีบวงสรวงก็มาจากหลักการของพราหมณ์ แต่การบวงสรวงของไทยนั้น มันปรับเปลี่ยนมาเป็นบวงสรวงแบบไทยไปแล้วนะคะ พิธีบวงสรวงก็เป็นบวงสรวงแบบไทย พิธีกรรมต่างๆเนี่ย ไม่ใช่ของพราหมณ์ซะทีเดียว มันเป็นลูกผสมไปแล้ว ก็คือเหมือนกับชาวไทยเนี่ยรับพุทธเข้ามาแต่เป็นพุทธที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เราปรับให้เข้ากับบุคลิก จริตของเราใช่ไหมคะพราหมณ์ก็เช่นเดียวกันเนี่ย ชาวพุทธเนี่ยก็รับเอาพิธีกรรมของพราหมณ์จากราชสำนักเนี่ยเอามาปรับใช้ให้เข้ากับฐานะตนเองให้เข้ากับพิธีกรรมหรือว่าชุมชนของตนเองพอประมาณเท่านั้นเอง แต่วิธีการคิดวิธีการดำเนินชีวิตก็ยังนับถือแบบ พุทธนะคะเป็นพุทธค่ะเป็นพุทธที่มีพราหมณ์เป็นพิธีกรรม แต่พิธีกรรมที่ใช้ นำไปสู่การบูชาพระพุทธเจ้า อันนี้คือพิธีกรรม ในศาสนาพุทธของประเทศไทยนะคะมันเกิดการผสมผสานแต่ประเด็นที่ ดิฉันพยายามจะพูดถึงว่าบัญญัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินั้นน่ะ หมายถึงว่าคำสอน พิธีกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของ จารีตประเพณีวัฒนธรรม ใช่ไหมคะอันนั้นเราก็ไปพูดเรื่องวัฒนธรรมต่างหากเราจะต้องแยกกันออกให้ชัดเจนระหว่างคำสอนของพระพุทธศาสนากับพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ แต่ พี่น้องมุสลิมชอบเอามารวมกัน แล้วก็บอกว่าประเทศไทยไม่ใช่เมืองพุทธ ศาสนาพุทธเป็นของแขกอินเดีย ศาสนาพุทธเป็นของคนทั้งโลกค่ะเพราะว่าคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยมันอยู่บนโลกนี้แหละมันอยู่คู่กับโลกนี้มาตั้งกี่ล้านกี่แสนกับโกฏเนี่ยนะคะมันอยู่ที่นี่แหละเพราะว่ามันอยู่ในธรรมชาติเพียงแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้ท่านเห็นจากการบำเพ็ญเพียรของท่านแล้วท่านเข้าใจความเป็นมาเป็นไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปซึ่งเป็นธรรมชาติของโลกแล้วก็อารมณ์ทั้ง6ของมนุษย์ที่มากระทบเนี่ยท่านตรัสรู้จากสิ่งที่ท่านใช้ร่างกายของท่านเนี่ยเข้าไปทดลอง ก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์ในเวลาจะทดลองหาความจริงอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะตั้งสมมติฐานแล้วก็หาหลักฐานไม่ใช่หาหลักฐานค่ะหาอะไรที่จะมาพิสูจน์ให้มันได้ตามสมมติฐานที่เราตั้งขึ้นใช่ไหมคะก็เช่นเดียวกันเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านใช้ร่างกาย32ประการของท่านเนี่ย ที่เราเรียกนั่งสมาธิเนี่ยนะคะนั่งสมาธิเนี่ยไม่ใช่นั่งสมาธิหลับตาเฉยๆนะคะเป็นการนั่งสมาธิกำหนดจิตรวมเป็นหนึ่งเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ห้าแล้วธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยมันก็เป็นส่วนประกอบของโลกใบนี้เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งของเราเพราะฉะนั้นทั้งโลกและเราเนี่ยมันเป็นส่วนเดียวกันมันคือสิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเรียนรู้เนี่ยไม่ใช่มนุษย์ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ไม่ใช่ศาสดาทุกองค์สามารถเข้าใจแบบเดียวกันได้เพราะฉะนั้นในจักรวาลนี้ในโลกใบนี้มีเพียงพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่สามารถตรัสรู้ด้วยตนเองแต่ไม่ใช่ตรัสรู้สิ่งใหม่ๆตรัสรู้สิ่งที่อยู่ในธรรมชาตินั่นแหละแล้วสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้มาตั้งหลายพันปีเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ก็เพิ่งค้นพบบางสิ่งบางอย่างไม่นานนี้เอง อายกตัวอย่างง่ายๆ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย ไอน์สไตน์เขาก็ค้นพบว่าเซลล์ของเราเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา อยู่ตลอดเวลาจนเราไม่มองไม่เห็นน่ะ มันจึงกลายเป็นร่างกาย มันจึงจะกลายเป็นแขนขาของเราอย่างที่เห็นทุกวันนี้ แต่จริงๆเซลล์เหล่านั้นมันมีการเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มันเป็นวัฏจักรของมันไปเรื่อยๆอย่างนั้นน่ะ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้นานแล้วนะคะ ไอ้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ย พอเราพูดภาษาศาสนา กับนักวิทยาศาสตร์มาพูดภาษาวิทยาศาสตร์ เขาก็มองว่าอันเนี้ยทันสมัยกว่า แต่จริงๆก็คือเรื่องเดียวกัน สิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบในปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบด้วยตัวท่านเอง จริงๆมันไม่ได้ท่านไม่ใช่ค้นพบสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเท่านั้นนะ ค้นพบทั้งจักรวาล ไม่งั้นจะเรียกว่าตรัสรู้เป็นพระอนุตตร จะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าไม่ได้ ใช่ไหมคะ ก็คือตื่นรู้จากความไม่รู้ทั้งหลายแหละ พอเข้าใจที่มาที่ไปการเกิดการดับ ในที่สุดก็หมดกิเลส ถูกไหมคะ ไม่ใช่ว่าไปขึ้นเขา นอนหลับ แล้วมีเทวทูตมาบอกอันนู้นนี่นั่น อันนั้นน่ะ ท่านจะเชื่อก็เชื่อไป แต่ว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยไม่ได้สอนให้มาเชื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ คือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อนะคะ เห็นด้วยตาเนี่ยยังไม่ได้บอกให้เชื่อเลยนะคะ จะต้องมีการพิสูจน์ หรือว่า พ่อแม่พูดเนี่ยก็ไม่ใช่เชื่อทันที ครูบาอาจารย์พูดเนี่ยก็ไม่ใช่ให้เชื่อทันที ไม่เคยบังคับให้เชื่อ จนกว่าตัวเราจะได้พิสูจน์ด้วยตนเองด้วยปัญญาของเรา อย่างถ่องแท้แล้ว แล้วถึงเชื่อ นี่คือศาสนาพุทธ ความแตกต่างระหว่างศาสนาพุทธกับศาสนาอื่นๆในโลกคือเรื่องนี้ เราไม่ได้เน้นที่จะ ไปดึงสาวกไปทำการตลาดเอาคนมานับถือเยอะๆ ศาสนาพุทธเน้นให้คนพ้นทุกข์ ศาสนาพุทธเน้นให้คนเข้าใจโลก เน้นให้เข้าใจจิตใจ ให้เข้าใจสภาวะความเป็นจริงของอารมณ์ทั้งหลาย ให้เข้าใจสภาวะความเป็นจริงของธาตุทั้งสี่ ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันไม่สามารถเกิดขึ้นและตั้งอยู่อย่างนั้นตลอดไป มันจะต้องเกิดดับเกิดดับ เหมือนเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็ค่อยโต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  โตจากไหน ก็จากธาตุสี่ขันธ์ ก็จากธาตุทั้งสี่ไงคะ ธาตุทั้งสี่มาจากไหน น้ำ ในตัวเราก็มีน้ำ ดินก็คือเนื้อหนังของเราเนี่ย พวกคาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็ถือว่าเป็นพวกดินถูกไหมคะ